โรงเรียนนาแกพิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ 57 หมู่ที่ 5 ถนนมัธยมจันทร์ ตำบลนาแก อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครพนม บริหารงานโดย นายสิริพงษ์ ทักษิณวิโรจน์ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ พร้อมด้วย นายสราวุธไตรยราช และนายบวรศักดิ์โวเบ้า รองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนนาแกพิทยาคม ในปีการศึกษา 2568 มีนักเรียนจำนวน 872 คน มีหลักสูตรที่เปิดทำการสอนในปีการศึกษา 2568 ดังนี้ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ได้แก่ ห้องเรียนทั่วไป ห้องเรียนโครงการ ห้องเรียนเตรียมแพทย์ ห้องเรียนโครงการ ห้องเรียนเตรียมทหาร ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้แก่ ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ห้องเรียนทั่วไป ห้องเรียนโครงการ ห้องเรียนเตรียมแพทย์ ห้องเรียนโครงการ ห้องเรียนเตรียมทหาร ห้องเรียนโครงการ ห้องเรียนปัญญาภิวัฒน์ โรงเรียนนาแกพิทยาคม มุ่งมั่นในการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา ผ่านแนวทาง IQA Award โดยมีแนวทางหลัก 5 องค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา และเป้าหมายคุณภาพ 1.1 โรงเรียนนาแกพิทยาคมมีการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมขององค์กรทั้งภายในและภายนอก อย่างเป็นระบบ โดยใช้หลักการ SWOT Analysis และเน้นการมีส่วนร่วมจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เพื่อค้นหาจุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และอุปสรรคของโรงเรียน จากนั้นนำผลลัพธ์ที่ได้มาใช้เป็นฐานในการทบทวนเป้าหมายคุณภาพ และกำหนดแนวทางการพัฒนา หรือแก้ไขปัญหาให้เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงในปัจจุบัน 1.2 โรงเรียนนาแกพิทยาคมกำหนดเป้าหมายคุณภาพการศึกษาที่ท้าทาย โดยนำข้อมูลจากผลการประเมินคุณภาพทั้งภายในและภายนอก มาเป็นฐานในการตั้งเป้าหมาย จากนั้นจึงดำเนินงานตามกระบวนการ 5 ขั้นตอนที่ชัดเจน เพื่อกำหนดและประกาศใช้มาตรฐานการศึกษาของโรงเรียนสำหรับปีการศึกษา 2567 ได้แก่ การเตรียมความพร้อม การวิเคราะห์มาตรฐาน การกำหนดมาตรฐาน การพิจารณาให้ความเห็นชอบ และการประกาศใช้มาตรฐาน 1.3 โรงเรียนนาแกพิทยาคม จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพและแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกัน และครอบคลุมทุกภารกิจ โดยแผนเหล่านี้มาจากการวิเคราะห์สภาพแวดล้อม การทบทวนเป้าหมายให้ทันสมัย และเน้นการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายเป็นสำคัญ องค์ประกอบที่ 2 การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน 2.1 ผู้อำนวยการโรงเรียนนาแกพิทยาคมทำหน้าที่เป็นผู้นำในการขับเคลื่อนคุณภาพ โดยเน้นการสื่อสาร เพื่อให้บุคลากรและผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย เข้าใจเป้าหมายและกระบวนการจัดการศึกษาอย่างทั่วถึงและต่อเนื่อง 2.2 โรงเรียนนาแกพิทยาคม ดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพและแผนปฏิบัติการประจำปีอย่างเป็นระบบ โดยใช้ NK SWOT Model เป็นนวัตกรรมหลักในการบริหารจัดการ ร่วมกับการใช้วงจรคุณภาพ PDCA ในทุกกิจกรรม เพื่อขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐานที่กำหนดไว้ ซึ่งโมเดลดังกล่าว ครอบคลุมกลยุทธ์สำคัญตั้งแต่การวางแผน การสร้างองค์ความรู้ ภาวะผู้นำ ความมุ่งมั่น การมีส่วนร่วม ไปจนถึงการนิเทศติดตามและประเมินผล 2.3 โรงเรียนนาแกพิทยาคม มีระบบติดตามและประเมินผลการทำงานอย่างสม่ำเสมอ และใช้กระบวนการ PLC ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ มาช่วยในการทบทวน เพื่อพัฒนางานและบุคลากรอย่างต่อเนื่อง 2.4 โรงเรียนนาแกพิทยาคม มีการเผยแพร่รูปแบบและกระบวนการบริหารจัดการคุณภาพของโรงเรียนสู่สาธารณะ และบุคลากรภายใน โดยใช้ช่องทางออนไลน์ที่หลากหลาย ได้แก่ เว็บไซต์ Facebook Page และไลน์กลุ่มของโรงเรียน องค์ประกอบที่ 3 กระบวนการตรวจสอบความสำเร็จตามมาตรฐานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา 3.1 โรงเรียนนาแกพิทยาคม มีระบบการประเมินคุณภาพภายในที่มีประสิทธิภาพ เหมาะสมกับบริบท และเน้นการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย โดยยึดหลักการสำคัญ 3 ประการคือ การกระจายอำนาจ การมีส่วนร่วม และความรับผิดชอบที่ตรวจสอบได้ 3.2 โรงเรียนนาแกพิทยาคม มีระบบข้อมูลสารสนเทศเพื่อการประเมินคุณภาพภายในที่เชื่อถือได้ โดยใช้เครื่องมือวัดผลที่หลากหลายและสอดคล้องกับสภาพจริง มีการจัดเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ 2 ระดับ คือ ระดับห้องเรียน รับผิดชอบโดยครูที่ปรึกษาและครูผู้สอน และระดับโรงเรียน รับผิดชอบโดยผู้บริหารและหัวหน้างาน 3.3 โรงเรียนนาแกพิทยาคม มีการรายงานผลการประเมินตนเองต่อหน่วยงานต้นสังกัด และเผยแพร่ให้ผู้เกี่ยวข้องรับทราบ จากนั้นได้นำผลที่ได้มาใช้เป็นแนวทางในการปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนต่อไป องค์ประกอบที่ 4 ภาพความสำเร็จของสถานศึกษาและคุณค่าต่อวงวิชาการ 4.1 ผลการประเมินมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียนนาแกพิทยาคม ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา พศ 2565 ถึง 2567 แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยผลการประเมินได้ขยับจากระดับดีเลิศในปี 2562 มาสู่ระดับยอดเยี่ยมในปี 2566 และ 2567 ซึ่งสะท้อนถึงแนวโน้มการพัฒนาที่เพิ่มขึ้นในทุกมาตรฐาน 4.2 โรงเรียนนาแกพิทยาคม มีนวัตกรรมการประกันคุณภาพภายในที่เป็นเลิศ เรียกว่า NK SWOT Model ซึ่งเป็นการบูรณาการร่วมกับวงจรคุณภาพ PDCA และระบบบริหารคุณภาพ 5 องค์ประกอบ ความสำเร็จของรูปแบบนี้ทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลและเป็นที่ยอมรับในฐานะต้นแบบ แหล่งเรียนรู้ หรือโรงเรียนพี่เลี้ยงให้กับสถานศึกษาอื่น องค์ประกอบที่ 5 การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน 5.1 ผู้อำนวยการโรงเรียนนาแกพิทยาคม มีภาวะผู้นำทางวิชาการสูง สามารถสร้างทีมงานที่แข็งแกร่ง และกระตุ้นสนับสนุนให้บุคลากรและทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันขับเคลื่อนระบบการประกันคุณภาพของโรงเรียน จนนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนและเป็นที่ยอมรับในที่สุด 5.2 โรงเรียนนาแกพิทยาคม ใช้กระบวนการ PLC ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพอย่างต่อเนื่อง ภายใต้การบริหารจัดการที่ดีของผู้บริหาร ซึ่งได้กำหนดวิสัยทัศน์และเป้าหมายที่ชัดเจน และสอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน และความต้องการของชุมชนทำให้โรงเรียนมีระบบการประกันคุณภาพที่มีประสิทธิภาพ 5.3 โรงเรียนนาแกพิทยาคม มีความโดดเด่นในการสร้างความร่วมมือจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งภายในและภายนอกอย่างต่อเนื่อง โดยมีการสร้างเครือข่าย การกระจายอำนาจ และเปิดให้ทุกคนมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ นอกจากนี้ โรงเรียนยังมีกระบวนการที่เป็นระบบในการวิเคราะห์ผลงานในอดีต และระดมความคิดเห็นเพื่อวางแผนพัฒนาการศึกษา ซึ่งทำให้การนำวิสัยทัศน์ไปสู่การปฏิบัติเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม 5.4 ผลลัพธ์ทางการศึกษาของโรงเรียนนาแกพิทยาคม ประสบความสำเร็จและสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ที่มุ่งสู่การเป็น โรงเรียนนาแกพิทยาคม เป็นโรงเรียนคุณภาพด้านการจัดการศึกษา พัฒนาผู้เรียนให้มีความเป็นเลิศสู่มาตรฐานสากล ความสำเร็จนี้สะท้อนให้เห็นจากผลการประเมินคุณภาพ ในทุกมาตรฐานที่มีแนวโน้มสูงขึ้นตลอดช่วงปีการศึกษา 2562 ถึง 2567 5.5 โรงเรียนนาแกพิทยาคม มีการบริหารจัดการระบบข้อมูลสารสนเทศที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพ โดยเน้นให้ข้อมูลมีความถูกต้อง ครบถ้วน เป็นปัจจุบันและเชื่อถือได้ โรงเรียนมีระบบการจัดการที่เป็นมาตรฐาน มีนโยบายและขั้นตอนที่ชัดเจน พร้อมระบบป้องกันข้อมูลที่ปลอดภัย ทำให้สามารถนำข้อมูลไปใช้งานได้อย่างรวดเร็วและเป็นระบบ โดยเริ่มต้นจากการใช้ซอฟต์แวร์ที่มีประสิทธิภาพในการจัดเก็บข้อมูล